ยูนิตทันตกรรมหรือชุดอุปกรณ์ทำฟันพลังงานลมนิวเมติกเครื่องนี้เป็นหนึ่งในผลงานนวัตกรรมจากการวิจัยและพัฒนาที่ประกาศขึ้นบัญชีนวัตกรรมไทยโดยใช้พลังงานลมนิวเมติกเพื่อควบคุมการทำงานของเครื่องเช่นระบบดูดเลือดน้ำลายและระบบอื่นๆแทนการใช้พลังงานไฟฟ้า จุดเด่นของยูนิตทันตกรรมคือสามารถใช้งานได้ขณะไฟดับสามารถใช้ร่วมกับแบตเตอรี่รถยนต์ได้ทำให้สามารถทำงานในพื้นที่ภัยพิบัติหรือพื้นที่ห่างไกลได้ดีส่วนเบาะที่นอนคนไข้ได้คำนึงถึงการรองรับกระดูกสันหลังและกระดูกลำคอ รวมถึงการออกแบบแท่นวางเครื่องมือที่ทำให้ทันตแพทย์ไม่ต้องคอยเคลื่อนย้ายแท่นวางเครื่องมือหลบคนไข้และอยู่นิ่งกับที่ตลอดเวลา
ถ้าระบบไฟดับนะครับ ตัวด้ามกอก็ยังต้องสามารถทำงานได้ แล้วก็ ผลิตไฟออกมาเพื่อส่อง ในปากของคนไข้ได้นะครับ แม้แต่ไฟดับปั๊มน้ำไม่มีไม่เป็นไรเราใช้ปั๊มน้ำระบบลมนิวเมติกที่มีต้นแบบอยู่ตรงด้านหน้านะครับสามารถทำปั๊มน้ำออกมาได้ด้วย ผลิตแรงส่งน้ำออกมาได้ ระบบดูดเลือดระบบ suction ก็ยังสามารถทำงานได้เพราะว่าไม่ได้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าใช้ระบบลมนิวเมติก
เช่นเดียวกับอีกหนึ่งนวัตกรรมฝีมือคนไทยอย่างรถพยาบาลสร้างมาตรฐานปลอดภัยสากลเคลือบสารนาโนต้านจุลชีพเป็นรถพยาบาลที่มีการออกแบบตามมาตรฐานสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ โดยผนังภายในห้องโดยสารมีการเคลือบผิวที่มีการเติมอนุภาคนาโนของเงินที่มีคุณสมบัติในการยับยั้งการเจริญเติบโตและฆ่าเชื้อแบคทีเรียช่วยลดปัญหาการติดเชื้อของผู้ป่วยและบุคลากรบนรถพยาบาลได้ถึงร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้า
ภายในรถเนี่ยจะเคลือบด้วยสารเรียกว่า Silver Nano Silver Nano เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษก็คือว่าสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคที่ไปสัมผัสได้ ซึ่งจะเป็นการป้องกันเนี่ยการติดเชื้อข้ามข้ามการติดต่อเนี่ยจากคนไข้บุคลากร ทางด้านการแพทย์ที่นี่และภายในโรงพยาบาลนะฮะเมื่อมีการขนย้ายคนไข้ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการลดการแพร่เชื้อได้
และโครงสร้างห้องโดยสารที่มีน้ำหนักเบาและมีความแข็งแรงเพียงพอที่จะรองรับแรงกระแทกในกรณีเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำโดยเป็นผลงานวิจัยกับศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ สวทช ในการออกแบบและพัฒนาต้นแบบห้องโดยสารรถพยาบาลและวิเคราะห์ทดสอบความแข็งแรงของโครงสร้างด้วยวิธีการตามมาตรฐานโลก สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจขึ้นบัญชีนวัตกรรมไทยสามารถดำเนินการได้โดยเริ่มจากเตรียมแบบคำขอขึ้นบัญชีนวัตกรรมไทยและเอกสารประกอบต่างๆให้ครบถ้วนจากนั้นส่งมายังสวทช.
โดยคณะอนุกรรมการกลั่นกรองการขึ้นทะเบียนนวัตกรรมไทย และคณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติผลงานที่ขอขึ้นทะเบียนบัญชีนวัตกรรมไทย โดยมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ทั้งสี่ข้อ ได้แก่เป็นบัญชีนวัตกรรมที่ได้ผลงานมาจากวิจัย และการพัฒนาของคนไทยอย่างมีนัยสำคัญ เป็นนิติบุคคลไทยที่มีผู้ถือหุ้นมากกว่าร้อยละห้าสิบเอ็ด หรือองค์กรภาครัฐที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายในการผลิตและจำหน่าย ผ่านการรองรับมาตรฐานบังคับ และมีผลการทดสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์หรือบริการ โดยหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ เมื่อคณะกรรมการมีมติรับรอง สวทช.จะนำส่งรายละเอียดผลงานที่ผ่านการพิจารณาแล้ว ให้สำนักงบประมาณดำเนินการตรวจสอบราคา ผลิตภัณฑ์และบริการ และจัดทำประกาศบัญชีนวัตกรรมไทย